แหม่มจี้รีวิววันนี้จะมาพาชิมน้ำแปลกๆนะคะ น้ำเปล่านะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ซื้อสะสมมาไว้ที่จริงมีหกขวดแต่แตกไปขวดหนึ่ง <laughs> มีห้าขวด ตอนนี้มีห้าขวดนะคะ ก็เปิดไปบ้างแล้วนะคะ ขวดหนึ่งสองขวดนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยว่าน้ำเปล่าแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อแรกเป็นมองเฟอร์นะคะ มองเฟอร์ Natural Mineral Water Elite นะคะ Elite หรือ Elite ไม่รู้นะคะ เป็นน้ำเติมออกซิเจนนะอันนี้เป็นน้ำเติมออกซิเจน มาลองชิมกัน อืม มันก็น้ำเปล่าอะค่ะ แต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกแบบนุ่มกว่า มีความนุ่มกว่าน้ำเปล่าธรรมดาเทียบเทียบกับน้ำทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ปกติตัวเองจะเป็นคนกินน้ำสิงห์กับน้ำคริสตัล จะกินอยู่สองยี่ห้อนี้ เออ แล้วก็ช้าง ช้างน้ำแร่นะ อันนี้ก็ถือว่านุ่มนวล นุ่มนวล ก็อร่อย อร่อยอยู่ อันนี้เป็นนะคะ น้ำจากประเทศอะไรไม่รู้นะ ได้มาจากเอ่อท็อปนะคะ กัว Mineral Natural Water นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจากเทือกเขาเบเตต้านะคะ ตราโซแลนเดอร์คาบรานะโซแลนเดอร์คาบรา <laughs> อ่ะ ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ซื้อมาสะสมแบบว่าชอบขวดมันนะ ขวดนางก็จะเป็นนะรูปร่างประมาณนี้นะ ปริมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะคะ ก็ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะ มีความนะพิมพ์นูนนะ เราก็ไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เทือกเขาอันนี้ แต่อยากลองค่ะ เป็นคนที่แบบว่าชอบขวดมากๆนะ เป็นคนที่ชอบขวดเปล่าแบบขวดแก้วอะไรเงี้ย อย่างขวดของ voss อะไรเงี้ยนะ ชอบมากนะคะ เป็นคนที่ชอบขวดแก้วมาก กินน้ำจากขวดแก้วแล้วมันจะรู้สึกแบบดีอะส่วนตัวนะ แต่ที่จริงก็กินจากขวดไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมขวดนี้ดู อันนี้เป็นขวดพลาสติกนะคะ แต่มันดูดูแปลกๆดีอะก็เลยซื้อมา ไม่รู้ขวดเท่าไหร่จำไม่ได้ละ เดี๋ยวเรามาแกะกัน เออ เอ้ย มันจะเป็นยังไง แกะได้เท่านี้ ลองชิมก่อนหืมไม่แตกต่างจากน้ำน้ำเปล่าบ้านเราเลยอ่ะ ไม่แตกต่างเลย แต่มันได้ความแบบ ตี ตียี่ห้อตีแบรนด์มาเนาะ มันก็มีวิตามินอื่นๆที่อยู่ในน้ำแร่นั่นแหละ อันนี้เรามาชิมรสชาติดูเฉยๆนะคะว่า มันจะแตกต่างจากน้ำเปล่าบ้านเราไหม เหมือน เหมือน เหมือนน้ำเปล่าเลย อันนี้ยังอร่อยกว่า เมื่อเทียบกับตัวเนี้ย มา มา มาชิมขวดนี้ก่อน เอาไปทีละขวดเนาะ เอาขวดนี้ก่อน อันนี้ sparkling นะคะ น้ำ sparkling นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เป็น เขาเขียนว่าอะไร Wall Was Was Sparkling Natural Mineral Water นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่ง แวดอะไรเนี่ย แวดนิวโดมชนิดมีฟอง เออ อันนี้สงสัยเป็น sparkling มีฟอง มันเป็นซ่าๆแน่เลย อันนี้ น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์โซเดียมไบคาร์บอเนตด้วย ไบคาร์บอเนต และธาตุสำคัญคือมีโซเดียม มีคลอไรด์แมกนีเซียม แคลเซียม ไบคาร์บอเนต แล้วก็ซัลเฟต อ๋อ ก็จะมีความเค็มแน่เลยฉันว่า เรามาลองชิมกัน sparkling water จาก voss นะคะ มาลองชิม อืม ซ่า อร่อย อันนี้ซ่าอร่อย ไม่ได้ซ่าเหมือนโซดาแบบ โซดาตาสิงอะไรนะ แต่มันซ่ามากกว่าปกตินะ มันเป็นน้ำเปล่าที่มีความซ่าขึ้นมา เออ อันนี้อร่อย เออ อร่อย อันนี้ใช้ได้ เขาน่าจะไปใส่กับพวก เอ่อ เลมอน พวกใบมิ้นท์อะไรเนาะ กินด้วย อันนี้อร่อย ต่อไปจะเป็นขวดฝาสีเงินนะคะ ฝาสีเทา อันนี้จะเป็น voss Still Natural Mineral Water นะคะ เป็นน้ำแร่ธรรมดานะคะ เป็นน้ำแร่ธรรมดาเลยอันนี้ มาลองชิมว่าจะเป็นยังไง อืม อันนี้ก็รสชาติทั่วไปเลย นะ Still อันนี้รสชาติทั่วไปเลย ชอบขวดมากนะ ขวดแก้ว อ่ะ ขวดใหญ่นี้ อ๋อ ขวดใหญ่นี่ก็คืออันเดียวกันกับขวด เล็กตัวนู้นนะคะ แต่แค่มันปริมาณที่เยอะกว่า อันนี้ still เหมือนกันแน่เลย นะ voss ขวดใหญ่มาก อันเนี้ยที่ซื้อมาเพราะชอบขวด <laughs> เป็น voss Still Natural Mineral Water นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่ง แวต เนสโดรมนะคะ ตา voss นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ๋อ อันนี้น้ำแร่ อันนี้มันก็ขวดเดียวกัน ชนิดเดียวกัน แต่แค่ตัวเนี้ย เยอะกว่า ปริมาณเยอะกว่า อันนี้กี่มิลลิลิตรเนี่ย อันนี้ แปดร้อยมิลลิลิตร แปดร้อยมิลลิลิตร แต่ขวดใหญ่จัง นึกว่าขวดสองลิตร ขวดใหญ่มาก อันนั้น สามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร อันนี้ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ still เหมือนกัน ขวดใหญ่กว่ามันจะเป็นยังไงมาลองชิม โห ครั้งแรกในชีวิตนะ ซื้อน้ำแพงที่สุด ที่ซื้อน้ำเปล่าแพงที่สุด มาลองชิมกัน อ๋อ เหมือนเดิมเป๊ะ น้ำเปล่าธรรมดา โอ้ my god อ่ะ นะคะ ก็ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือมันอันเดียวกันนะ มัน still เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะ จะพิเศษหน่อย มันเป็น sparkling จะมีความซ่าๆ ถ้ากินกับพวก เอ่อ มัน เอ่อ เขาเรียกอะไร เลมอนฝาน กับพวกใบมิ้นท์มันจะช่วยเสริมความหอม ความเปรี้ยวขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยอร่อย นะคะ สรุปในห้ารสชาตินี้นะคะ ใน เอ้ย ไม่ใช่ในห้ารสชาติ ในห้าขวดนี้นะคะ ขวดที่หนึ่งมองเฟลอ ขวดที่สอง อ่า ยี่ห้อกัวนะคะ ยี่ห้อกัว แล้วก็สาม voss ฝาสีดำ sparkling แล้วก็ voss ขวดสีเทา นะ ธรรมดา น้ำแร่ธรรมดา สองอันนี้ สรุปคือชอบขวดนี้มากที่สุด ชอบขวดนี้มากที่สุด ตัวนี้อร่อยสุด รองลงมาก็คือมองเฟอร์ อ่ะ รองลงมามองเฟอร์ แล้วก็เป็นฝาสีเทา แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือมันเหมือนมีติดกลิ่น ติดกลิ่นอะไรไม่รู้อะ ที่มันไม่คุ้นอะ อันเนี้ยนะคะ อันเนี้ย ก็เลย ให้เป็นอันดับสุดท้ายแล้วกันนะคะ ในห้าขวดนี้นะคะ อันนี้เป็นรีวิวที่แบบส่วนตัวมากๆ <laughs> ส่วนตัวคือชอบขวดแก้วนะคะ เห็นน้ำเปล่าขวดแก้วหรือ พวก เอ่อ ไวน์หรืออะไรขวดแก้วที่แบบขวดสวยๆจะยืนมองแบบจนแบบ สามีที่ไปด้วยคือเขาก็ เออ เขาก็ยอมอะ <laughs> ว่าเออ เธอหลงไหลก็เชิญเลย เชิญหลงไหลไปเลย <laughs> นะก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะ ใครที่แบบอยากลองนะคะ ห้า ขวดนี้นะคะ ไปลองหาดูได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป อย่างเช่นท็อปหรือพวก โรบินสันเซ็นทรัลเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อาจจะไร้สาระแต่ว่าแต่แบบว่าสนุก <laughs> สนุกส่วนตัวชอบมากนะชอบขวดแก้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูนะคะ รอกดติดตามกันได้เลย